เจอมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตอีกครั้งสำหรับซาร่าคาซิงกินีหลังสามีชาวสิงคโปร์ดารินยังถูกจับกุมตัวในคดี Forex สามดี เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ส่วนซาร่าถูก ดี เอส ไอ แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาให้ที่พักพิงสามี ก่อนหน้านี้ซาร่าคาซิงกินีออกมาเผยว่าตนเองได้มีการจดทะเบียนกับนายแดรินยังผู้ต้องหาหนีหมายจับคดี Forex สามดี ก่อนที่ฝ่ายชายจะถูกรวบตัวคาสนามบิน ภายหลังจะหลบหนีออกจากนอกประเทศโดยที่ผ่านมาแฟนคลับสาวซาร่าก็ห่วงเจ้าตัวอยู่ไม่น้อยเพราะลูกยังเล็กอยู่ ล่าสุดซาร่าได้มีการไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมซึ่งในบางช่วงบางตอนสาวซาร่าน้ำตาซึมพร้อมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจโดยซาร่าเผยว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจจากคอมเมนต์ในรูปแบบต่างๆขอบคุณที่ทุกคนยังเชื่อใจยัง support แล้วก็ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสดราม่าต่างๆขอบคุณและซึ้งใจมากๆเลยนะคะที่ความรักจาก เอฟ ซี คนที่สนับสนุนคนที่คอยดูอยู่ห่างๆยังไม่ไปไหนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในหลายๆปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณปีที่แล้วโฟกัสแต่วงการบันเทิงแต่ปีนี้จะหันมาโฟกัสธุรกิจตัวเองมากขึ้นพร้อมกับ balance กับงานให้ดีส่วนหน้าที่แม่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วพร้อมกับบอกว่าเอาเป็นว่าณตอนนี้สถานการณ์อาจจะดูไม่ค่อยดีก็อยากให้ทุกคนให้เวลาและให้โอกาสเวลาพูดถึงน้ำตาก็จะไหลก็อยากให้ทุกคนให้เวลาและให้โอกาสเหมือนตัวซาร่าเองก็ต้องให้เวลาตัวเองและเขาด้วยก็อยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงแล้วกันค่ะแล้วก็ให้โอกาสกันด้วยนะคะทุกคนซาร่าเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผิดมีถูกนะคะก็อยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริง
ขอบคุณที่ทุกคนยังเอ่อยังเชื่อใจแล้วก็ยัง support แล้วก็ไม่หวั่นไหวไปกับกระแสดราม่าต่างๆ เอาจริงๆนะขอบคุณและซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ที่ความรักจาก เอฟ ซี จากคนที่สนับสนุน support แม่คนที่คอยดูแม่อยู่ห่างๆที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ไปไหนอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบหลายๆปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณ <laughs> เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวซึ้ง ซึ้งแล้วเดี๋ยวน้ำตาไหลนะคะ ก็ขอบคุณละกันโอเคเปลี่ยนเรื่อง <laughs> เปลี่ยนเรื่องก่อน ขายของต่อก่อนนะ อยากทานแจ่วบองก็อย่างที่แม่เคยบอกก่อนหน้านั้นว่าเดี๋ยวปีนี้แม่จะเริ่มกลับมาทำผลิตภัณฑ์ทำธุรกิจส่วนตัวเองมากขึ้น ก็เดี๋ยวตัวแจ่วบองน้ำพริกที่ทุกคนรอคอย ทุกคนรอคอยนานมาก แล้วก็ขอโทษมากๆด้วยที่ห่างหายไปนานกับเรื่องน้ำพริก เดี๋ยวจะกลับมาขายจริงๆจังๆนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วค่อนข้างแบบไปโฟกัสที่งานวงการบันเทิงด้วยหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้ก็เดี๋ยวจะกลับมาสนใจโฟกัสธุรกิจของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเหมือนแม่ไม่สามารถ manage เวลาได้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาเป็นโอเคหน้าที่แม่เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว เราไม่สามารถหายไปจากสิ่งนี้ได้นะคะ ส่วนเรื่องงานก็จะคอยแบบ balance manage ให้มันแบบว่าไปด้วยกันได้ทั้งงานในวงการบันเทิงแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ สั่งซื้อได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างคะ สั่งซื้อได้ที่ช่องทางของ Facebook และ ไอ จี นะคะ อย่าง ไอ จี เนี่ยคุณแม่พิมพ์หมุดไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ เขียนว่า Magic Gago by Sarah C นะคะ สามารถเข้าไปดูเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ รักตลอดไป ขอบคุณค่ะ น่ารักกันเลยทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าณตอนนี้สถานการณ์มันอาจจะดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสนะคะอ่ะเวลาพูดน้ำตาจะไหล อ่ะ อืม แป๊บนึง โอเค ฉันต้องขายของนะ ฉันพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้ โอเค ก็อยากให้ทุกคนให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสนะคะ เหมือนตัวซาร่าเองก็ต้องให้โอกาสตัวเอง ให้เวลาตัวเอง แล้วก็ เขาด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงละกันค่ะ แล้วก็ให้โอกาสกันด้วยละกันนะคะ ทุกคน ซาร่าเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้นะคะ เออ ไม่ใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยมีใคร ไม่มีอะไรที่มันดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแบบไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมีผิดแล้วก็มีถูกนะคะ ก็อยากให้เวลาเป็นเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงละกันทุกคนนะ เออ พูดไม่ได้เลย ฉันแตะไม่ได้เลย แตะปุ๊บฉันเซนซิทีฟเลยนะคะ อุตส่าห์จะมาขายของดีๆ อ่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีข่าวออกมาอีก <laughs> เอาเถอะ อะไรก็ผ่านไปได้นะคะ ดราม่าทั้งหลาย ฮึบๆไว้
ขณะที่ทางทนายความได้มีการเปิดเผยหลังมีกำหนดจะยื่นขอประกันตัวรอบสองโดยเผยว่ากำหนดการตอนแรกว่าจะไปดำเนินการในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าพยานหลักฐานเอกสารมันต่างกันที่จะไปหักล้างข้อกล่าวหาของทาง ดี เอส ไอ ทางเราก็ยังติดตามมาไม่ได้เพราะอยู่กับบุคคลภายนอกอีกทั้งเอกสารยังเป็นภาษาอังกฤษต้องใช้เวลาในการแปลและเราก็ต้องหาหลักทรัพย์เพิ่มเติมด้วยเพื่อให้ทางศาลได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็จะยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์เราก็จะมีการรวบรวมหลักฐานเอกสารแล้วเสนอหลักประกันและเสนอคำร้องขอประกันตัวต่อศาลชั้นต้นอีกทีหนึ่งเบื้องต้นตอนนี้ก็ให้ทางคุณซาร่าหาเอกสารและหลักทรัพย์มาเพิ่มเติมก็ต้องรอคุณซาร่าแจ้งมาว่าพร้อมเมื่อไหร่ครับส่วนตัวทนายยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมแดรินเพราะว่าช่วงนี้ทางกรมราชทัณฑ์เขายังมีมาตรการกักตัวอยู่ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปส่วนคดีความของซาร่าที่ถูก ดี เอส ไอ แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาให้ที่พักพิงแดรินยังทนายเผยว่าตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนหลังจากรับเรื่องแจ้งจากทาง ดี เอส ไอ ตามข่าวไปแล้วนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีหมายเรียกหรือหนังสืออะไรมาที่ทางคุณซาร่าเลยส่วนสภาพจิตใจคุณซาร่าก็พร้อมอยู่แล้วครับเพราะทางคุณซาร่าเองคุณแดรินเองก็แจ้งว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ